โรงเรียนบ้านขอสีม่วงนะคะจากศูนย์พัฒนา
เด็กปฐมวัยอายุตั้งแต่ สามถึงห้า ปี เป็นช่วงอายุสำคัญที่สมองจะมีการพัฒนาอย่างเต็มที่ การส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญาให้เหมาะสมตามวัย การแข่งขันกีฬาเป็นกิจกรรมหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมการพัฒนาในทุกๆด้านพัฒนาเด็กเล็กบ้านเขาบายศรี โรงเรียนอนุบาลอธิษฐาน โรงเรียนบ้านกีฬาอนุบาลสัมพันธ์ และให้โอวาทแก่นักกีฬาต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ
การกีฬาอนุบาลสัมพันธ์นะครับ ปีนี้ก็อย่างที่พิธีกรบอกก็ปีที่สิบ สิบเอ็ดแล้วนะนะครับ ก็เราจัดทุกปีนะครับ ก็ถือว่าให้น้องๆได้มา ทำกิจกรรมได้มา อา ออกกำลังกายนะครับ มาร่วม กิจกรรมกลุ่มนะครับของหมู่คณะนะครับทางอบต.พลูตาหลวงคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเราก็ยินดีนะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งครับคุณพ่อคุณแม่ที่จะจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ทุกปีให้กับน้องๆที่โรงเรียนที่อยู่ในเขตของตำบลพลูตาหลวงเรา
สามแต้มค่ะสีเขียว ค่ะสี่